ตำรวจพลร่ม PARU จาก CIA สู่นักรบนิรนามสงครามลับในลาว ตอนที่ สาม แอดเชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้ใช่ไหมครับ ว่าเราเคยเล่าเรื่องสงครามลับในลาวไปแล้วสองตอนตอนปฐมบทจุดเริ่มต้นสงครามลับในลาว ตอนที่หนึ่ง และการปฏิวัติทรานซิสเตอร์ ตอนที่สอง แต่ก็ทิ้งช่วงไปสักพักใหญ่เลย ประมาณ สองถึงสาม เดือน แอดไม่ได้หายไปไหนไกลนะครับ แค่มัวไปง่วนเตรียมเรื่องเด็ดๆ เรื่องอื่นมาให้ทุกคนได้ชมกัน บางเรื่องนี่ขุดลึกจนแทบมองไม่เห็นพื้นเลยทีเดียว แต่บอกเลยครับว่าตลอดเวลาที่ทำเรื่องอื่น แอดก็ยังคิดถึงซีรีส์สงครามลาวนี้อยู่ตลอดเลย วันนี้เลยขอกลับมาเล่าให้ฟังกันต่อสักทีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยมิธ ช่องที่พาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบสนุกๆ เข้าใจง่าย และแฝงไปด้วยสาระ ถ้ายังไม่เคยติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และวันนี้แอดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับตำรวจพลร่มหรือ PARU หน่วยรบพิเศษตำรวจกึ่งทหารสุดเจ๋งที่เกิดขึ้นจากการจับมือกันระหว่าง CIA กับรัฐบาลไทย ใครจะไปคิดว่าหน่วยที่ไม่ใช่ทหารเต็มตัวแบบนี้ จะกลายมาเป็นกำลังหลักในสงครามลับในลาวได้ หน่วยนี้มีจุดเริ่มต้นยังไง และพวกเขาเจออะไรบ้าง จนกลายมาเป็นหน่วยรบที่คนต้องจดจำ พูดถึงตำรวจพลร่ม จะไม่พูดถึงร้อยตำรวจโท โชคดีชัยเจริญก็คงไม่ได้ คนที่กลายเป็นตำนานจากเหตุการณ์ สามสิบห้า วันนรกบางกลอย เหตุการณ์นี้แหละครับ ที่ทำให้ชื่อของตำรวจพลร่มเป็นที่เล่าขานถึงความกล้าหาญและความเสียสละของพวกเขา ลองนึกภาพดูนะครับ หน่วยที่ต้องเจอกับสภาพแวดล้อมสุดโหด ทั้งการฝึกในป่าที่หายใจยังยาก และการรบที่เสี่ยงชีวิตทุกวินาที พวกเขาทำได้ยังไง วันนี้แอดจะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกมุม ตั้งแต่การเตรียมตัวไปจนถึงปฏิบัติการที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไทยและภูมิภาคนี้ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ เพราะตอนนี้จะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนแน่นอน ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โลกกำลังเข้าสู่ยุคสงครามเย็นที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กลายเป็นสนามแข่งขันอิทธิพลระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ตอนนั้นประเทศไทยเองก็เหมือนอยู่ตรงกลางของสนามนี้เลยครับ เพราะเราเป็นพันธมิตรสำคัญของอเมริกา เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ประเทศจีนที่นำโดยเหมาเจ๋อตุง และสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นมา นี่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงในประเทศจีนเองนะครับ แต่ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาค ลัทธิคอมมิวนิสต์เริ่มขยายตัวเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวและเวียดนาม ไทยกับสหรัฐก็เลยเริ่มกังวลหนัก กลัวว่าคอมมิวนิสต์จะลุกลามมายังชายแดนของเรา โดยเฉพาะภาคอีสานที่ตอนนั้นเป็นพื้นที่ป่าเขา ไม่มีถนนหนทางชัดเจน เรียกว่าเป็นจุดที่ใครจะบุกมาก็ง่ายเลยครับ ตอนนั้น CIA ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญ โดยมีพันตำรวจเอกเจมส์วิลเลียม แล หรือที่เรียกกันง่ายๆ ว่าบิน แล คนนี้แหละครับคือหัวใจของภารกิจ เขาเกิดเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ที่เมืองฮิลตัน รัฐโอคลาโฮมา ครอบครัวของเขาย้ายไปเมืองโบเกออรัฐเท็กซัสตอนเขาอายุ สาม ขวบ แล้วต่อมาก็ย้ายไปที่เมืองเวโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ชีวิตของบินดูเรียบง่ายนะครับ แต่กลับพลิกผันเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มต้นขึ้นตอนที่บินจบมัธยมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เขายังเด็กอยู่เลยครับ อายุแค่ สิบหก ปี แต่สงครามโลกกำลังปะทุขึ้น แม่ของเขาอยากให้เขาเรียนต่อ แต่ด้วยปัญหาการเงิน บินเลยเลือกเข้าร่วมกองทัพแทน นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอด หลังสงครามจบ เขากลับมาเรียนต่อจนได้เข้าร่วม CIA ซึ่งกำลังมองหาคนที่มีความสามารถพิเศษในการปฏิบัติการลับ พอปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บิน และถูกส่งมายังประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาได้ร่วมงานใกล้ชิดกับพลตำรวจเอก เผ่าศรียานนท์ ซึ่งในตอนนั้นเป็นอธิบดีกรมตำรวจ พลตำรวจเอกเผ่า เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ล้ำหน้า และเชื่อมั่นในศักยภาพของตำรวจไทย ท่านชอบพูดคำว่า ภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ บินและเห็นด้วย และเข้ามาเสริมความฝันนี้ให้เป็นจริง สิ่งที่บินและ CIA นำมาไม่ใช่แค่ความรู้ครับ แต่รวมถึงอาวุธและอุปกรณ์ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น เช่น ปืนไรเฟิลเบาที่พกพาง่ายแต่ยิงได้แรง วิทยุสื่อสารล้ำยุค ซึ่งช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับตำรวจไทยได้อย่างก้าวกระโดด แต่การที่ตำรวจได้รับของดีแบบนี้ กลับทำให้กองทัพไม่พอใจ เพราะดูเหมือนตำรวจจะมีอาวุธดีกว่าทหารในบางด้าน ดราม่าเลยเกิดขึ้น ความขัดแย้งนี้แสดงให้เห็นถึงการแข่งกันพัฒนาระหว่างสองฝ่าย แต่สุดท้ายมันก็เป็นผลดีต่อประเทศนะครับ เพราะทุกคนตั้งใจพัฒนาไปข้างหน้า ชื่อ ตำรวจพลร่ม หรือ PARU ย่อมาจาก Police Aerial Reinforcement Unit ชื่ออาจดูเท่ แต่จริงๆ ก็คือหน่วยตำรวจกึ่งทหารที่ถูกออกแบบมาให้ปฏิบัติการในป่าเขาได้เก่งกาจสุดๆ Police ก็คือตำรวจนั่นแหละครับ Aerial หมายถึงการปฏิบัติการทางอากาศ เช่น การกระโดดร่ม ส่วน Reinforcement คือกำลังเสริมที่พร้อมเข้าไปช่วย เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินทันที ฟังดูแล้วมันเข้ากับภารกิจพวกเขาสุดๆ เลยใช่ไหมครับ พูดถึงชายแดน แอดขอเล่าอะไรให้ฟังนิดนึง ครั้งหนึ่งแอดเคยไปเที่ยวภูชีฟ้า บรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนนั้นนั่งล้อมวงรอบกองไฟกับเพื่อนๆ บนยอดภูที่เป็นหน้าผาติดชายแดนลาว แต่สักพักเจ้าหน้าที่ป่าไม้เดินมาตักเตือน บอกว่าอย่าจุดไฟแรงเกินหรือส่งเสียงดัง เพราะแถวนี้ใกล้ชายแดน อาจเกิดปัญหาได้ง่าย ตอนนั้นแอดนึกย้อนกลับไปเลยครับ ว่าการดูแลชายแดนมันยากแค่ไหนในยุคก่อน และนี่แหละครับ ตำรวจพลร่มที่ถูกสร้างขึ้นมา ก็เพื่อเติมเต็มความจำเป็นในเรื่องแบบนี้ พวกเขาถูกฝึกให้เก่งทุกอย่าง ทั้งกระโดดร่ม การรบในป่าที่ต้องใช้ไหวพริบสุดๆ และการใช้อาวุธที่เหมาะกับพื้นที่โหดๆ หน่วยนี้ไม่ใช่แค่ตำรวจธรรมดานะครับ แต่เป็นฮีโร่ที่เข้ามาช่วยปกป้องชายแดนของเราจริงๆ ลองคิดดูสิครับ หน่วยเล็กๆ ที่เกิดจากการจับมือระหว่าง CIA กับรัฐบาลไทย จะมีพลังขนาดไหนในสงครามลับครั้งนี้ ถ้าอยากรู้เรื่องราวต่อ เดี๋ยวเราไปลุยกันในตอนถัดไปครับ ถ้าพูดถึงตำรวจพลร่ม หลายคนอาจจะนึกถึงภาพกระโดดร่มเท่ๆ ใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้ว ภารกิจของพวกเขาหนักหนา และโหดมากกว่าที่คิดเยอะ เริ่มจากการฝึกสุดโหดในป่า และพื้นที่ชายแดน พวกเขาต้องพร้อมรบในสภาพที่คนธรรมดาแทบเอาตัวไม่รอด ทั้งการเอาชีวิตรอดในป่าลึก ลาดตระเวนในพื้นที่ไม่มีแผนที่ หรือบุกปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยกองโจร หนึ่งในภารกิจสำคัญของพวกเขาคือ การสร้างแผนที่ใหม่ในพื้นที่ทุรกันดารตามแนวชายแดน ตอนนั้นยังไม่มีถนนหนทางชัดเจน ตำรวจพลร่มต้องลุยเท้าเดินสำรวจพื้นที่ ลุยน้ำ ข้ามเขา และบางครั้งต้องค้างแรมกลางป่าเป็นสัปดาห์สัปดาห์ เพื่อเก็บข้อมูลสำคัญสำหรับทำแผนที่ใหม่ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ แต่พวกเขาทำได้ เพราะความมุ่งมั่นและใจที่ไม่เคยยอมแพ้ นอกจากนั้น พวกเขายังต้องทำงานใกล้ชิดกับชุมชนในพื้นที่ห่างไกล เข้าไปพูดคุย รับฟังปัญหา และให้ความช่วยเหลือ เพื่อสร้างความไว้วางใจและลดโอกาสที่ชุมชนจะถูกชักจูง โดยกลุ่มผู้ไม่หวังดี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถทางการรบ แต่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมด้วย อีกภารกิจที่โหดหินคือการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับกองโจรที่มีอาวุธหนัก และรู้จักพื้นที่ดีกว่าเจ้าหน้าที่ นี่ต้องใช้ทั้งความกล้าไหวพริบ และการทำงานเป็นทีม ตั้งแต่การวางแผนล่วงหน้า การดักซุ่ม ไปจนถึงการประสานงานกับหน่วยงานอื่น เพื่อปิดล้อมเป้าหมาย งานแบบนี้ไม่ง่ายเลยครับ พูดถึงความโหด แอดต้องเล่าถึง สามสิบห้า วัน นรกในป่าบางกลอย ครับ นี่คือเหตุการณ์ที่กลายเป็นตำนานของตำรวจตระเวนชายแดน ตชด ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชุดปฏิบัติการ ตชด จำนวน แปด นาย พร้อมพานนำทางหนึ่งคน ถูกส่งเข้าไปในป่าบางกลอย อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ใกล้ชายแดนไทยพม่า ภารกิจของพวกเขาคือการหาข่าวเกี่ยวกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่อาจเกี่ยวข้องกับการผลิตยาเสพติด แล้วเรื่องก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด วันที่ เจ็ด สิงหาคม พวกเขาเจอกับกองกำลังติดอาวุธที่ไม่ทราบฝ่าย และเกิดการปะทะขึ้นทันที เหตุการณ์บานปลายจนพวกเขาต้องหลบหนีเข้าไปในป่าลึก ระหว่างนั้นพวกเขาเจอกับทั้งความหิว ความโหดของธรรมชาติ และการปะทะกับศัตรูซ้ำแล้วซ้ำอีก สมาชิกในทีมเสียชีวิตไปทีละคน จนสุดท้ายเหลือผู้รอดชีวิตเพียงสี่นาย ในที่สุด หลังจากติดอยู่ในป่าถึง สามสิบห้า วัน ผู้รอดชีวิตทั้ง สี่ คนก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาในวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญ ความเสียสละ และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของเจ้าหน้าที่ ตชด ที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์สุดโหด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเอาชีวิตรอดนะครับ แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนเราว่า การทำงานในพื้นที่ชายแดนนั้นโหดแค่ไหน แล้วปัจจุบันล่ะครับ ตำรวจพลร่มไม่ได้มีแค่ในอดีตนะ วันนี้พวกเขายังมีบทบาทสำคัญในหลายภารกิจ เช่น การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกล การลาดตระเวนชายแดน เพื่อป้องกันการลักลอบค้ายาเสพติด หรือภารกิจพิเศษที่ยังคงต้องใช้ทักษะขั้นสูง สำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภารกิจอื่นๆ ของตำรวจพลร่ม แอดจะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังในตอนหน้า อย่าพลาดเด็ดขาดครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสาม เหตุการณ์ในลาวเต็มไปด้วยความวุ่นวาย นายพลภูมิหน่อสวรรค์แห่งลาวฝ่ายขวา ต้องเผชิญกับการยึดอำนาจโดยกองกำลังกองแล ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคอมมิวนิสต์ เหตุการณ์นี้ทำให้สถานการณ์ในลาวเข้าสู่จุดวิกฤต นายพลภูมิที่ถูกบีบให้ต้องถอยร่นลงไปทางใต้ของลาว จึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีไทยในขณะนั้น ซึ่งมีสายสัมพันธ์ทางเครือญาติกับเขาโดยตรง หากใครยังไม่เคยดูเรื่องราวของการยึดอำนาจของกองแล แอดแนะนำให้ย้อนกลับไปดูตอนที่สองในช่องได้เลยนะครับ และแอดจะใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ด้วย เมื่อได้รับคำร้องขอ จอมพลสฤษดิ์ไม่รอช้า ตัดสินใจส่งกำลังตำรวจพลร่ม ซึ่งในเวลานั้นถือเป็นหน่วยรบกึ่งทหารที่เชี่ยวชาญการปฏิบัติการในป่าและพื้นที่ยากลำบาก โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือนายพลภูมิและกองกำลังฝ่ายขวาให้สามารถยึดเวียงจันทน์คืนได้ กำลังที่ส่งไปครั้งนี้ประกอบด้วยตำรวจพลร่ม ห้า ทีม ทีมละ ห้า นาย รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า คน โดยพวกเขามีบทบาทเป็นที่ปรึกษาและสนับสนุนการปฏิบัติการของกองกำลังลาวฝ่ายขวา เริ่มต้นปฏิบัติการจากเมืองสุวรรณเขต ก่อนจะเคลื่อนกำลังเข้าสู่เวียงจันทน์ การปฏิบัติการครั้งนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความท้าทาย เพราะกองกำลังกองและมีทั้งอาวุธและกำลังพลที่แข็งแกร่ง อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายคอมมิวนิสต์ ตำรวจพลร่มที่ถูกส่งไปปฏิบัติการครั้งนี้ ได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษจากค่ายเอราวัณในจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นศูนย์กลางการฝึกหน่วยรบพิเศษในเวลานั้น พวกเขาไม่เพียงแค่มีทักษะการรบในป่า แต่ยังมีความเชี่ยวชาญในการใช้ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย เช่น ปืนเบาน้ำหนักเบา วิทยุสื่อสาร และอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกล นอกจากนี้การประสานงานกับ CIA ที่นำโดยบิน และยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถของหน่วยนี้ได้เป็นอย่างมาก การเคลื่อนพลเริ่มต้นจากสุวรรณเขต ซึ่งเป็นฐานสำคัญในภาคใต้ของลาว ก่อนที่ตำรวจพลร่มจะถูกส่งไปประจำตามกองพันต่างๆ ของกองกำลังฝ่ายขวา เพื่อทำหน้าที่ให้คำปรึกษาและช่วยวางแผนการรบ ปฏิบัติการนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย เพราะพื้นที่ปฏิบัติการนั้นมีทั้งป่าทึบและภูมิประเทศที่ซับซ้อน อีกทั้งยังต้องเจอกับกองกำลังกองแลที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนและสหภาพโซเวียต ในช่วงของการปฏิบัติการได้เกิดข่าวลือที่น่าสนใจว่าทหารไทยได้สนับสนุนการยึดเวียงจันทน์ด้วยการยิงปืนใหญ่จากฝั่งไทยข้ามไปยังเป้าหมายในเวียงจันทน์ ซึ่งถึงแม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด แต่ก็มีบันทึกจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ระบุว่ามีเสียงปืนใหญ่จากฝั่งไทยดังขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว โดยปืนใหญ่ที่ใช้สามารถยิงได้ไกลถึง สิบ กิโลเมตร และบางครั้งอาจถึง สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร สร้างความได้เปรียบให้กับกองกำลังฝ่ายขวาอย่างมาก ในที่สุดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม นายพลภูมิและกองกำลังฝ่ายขวา สามารถยึดเวียงจันทน์คืนได้สำเร็จ ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ในลาวกลับมาสู่ความสงบชั่วคราว เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของตำรวจพลร่ม แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือทางการเมือง และการทหารระหว่างไทยและลาวในยุคนั้นอีกด้วย หลังจากที่ตำรวจพลร่มช่วยนายพลภูมิยึดเวียงจันทน์คืนจากร้อยเอกกองแลได้สำเร็จ นายพลภูมิกลับต้องเผชิญกับปัญหาใหม่ เมื่อเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศพันธมิตรตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส เนื่องจากพันธมิตรเหล่านี้เกรงว่า หากนายพลภูมิขึ้นสู่อำนาจสูงสุด อาจกลายเป็นรัฐบาลเผด็จการทหาร สุดท้ายเขาจึงได้เป็นเพียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อสถานการณ์ในลาวยิ่งตึงเครียด นายพลภูมิถูกกระแสต่อต้านจากประชาชนและนักศึกษาที่เชื่อในข่าวลือเรื่องคอร์รัปชัน รวมถึงแรงกดดันจากลาวฝ่ายซ้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนาม ในที่สุด นายพลภูมิและครอบครัวจึงตกอยู่ในอันตรายอย่างหนัก ต้องเตรียมลี้ภัยออกนอกประเทศในเวลานั้น พลตำรวจเอกสล่างบุญนาค ในขณะนั้นยศ ร้อยตำรวจโท เป็นที่รู้จักในฐานะนายตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญด้านปฏิบัติการพิเศษและการฝึกหน่วยรบ เขาเคยถูกส่งไปทำหน้าที่ครูฝึกให้กับหน่วยพลร่มในลาวฝ่ายขวา โดยปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับเวียดนาม เพื่อเสริมศักยภาพให้กับกองกำลังลาวฝ่ายขวาให้สามารถต่อสู้กับลาวฝ่ายซ้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามได้ดีขึ้น ประสบการณ์ของเขาในการฝึกทหารลาว และการคุ้นเคยกับพื้นที่และบุคคลระดับสูงในลาวทำให้เขาถูกเลือกให้มาปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจสำคัญหลายครั้งหนึ่งในนั้น คือการช่วยเหลือนายพลภูมิหน่อสวรรค์ ภารกิจนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง โดยเขาได้รับมอบหมายจากรัฐบาลไทยให้เป็นหัวหน้าชุด ทีมสุเทพ ซึ่งประกอบด้วยทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย สิบสาม นาย พร้อมอาวุธครบมือ ทีมของพลตำรวจเอกสล่าง ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการไล่ล่าจากลาวฝ่ายซ้ายที่กระจายกำลังเต็มพื้นที่ชายแดน ก่อนเริ่มภารกิจ เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ถูกพ่นสีให้เหมือนกับของลาว เพื่อลดความสงสัย ทีมเริ่มปฏิบัติการจากมุกดาหาร ก่อนข้ามแม่น้ำโขงไปยังสวรรณเขตในลาว การช่วยเหลือนายพลภูมิดำเนินไปด้วยความระมัดระวัง โดยลูกน้องเก่าของนายพลภูมิในกองทัพลาวคอยช่วยประสานงาน ใช้รหัสมอร์สในการสื่อสารเพื่อเลี่ยงการถูกดักจับ ในที่สุด นายพลภูมิและครอบครัวสามารถหนีออกจากลาวได้สำเร็จ โดยถูกพาขึ้นเรือที่ริมฝั่งโขง พร้อมหีบทรัพย์สินหลายใบ ท่ามกลางเสียงปืนที่ดังสนั่น นายพลภูมิถูกนำตัวมายังมุกดาหาร ก่อนจะเดินทางต่อไปยังอุดรธานี และในที่สุดไปพักที่บ้านพักข้าราชการในกรุงเทพ ภารกิจครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของตำรวจไทยที่ช่วยปกป้องผู้นำฝ่ายขวาของลาวจากการลอบสังหาร และการไล่ล่าได้อย่างปลอดภัย การปฏิบัติการครั้งนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของตำรวจพลร่มในสงครามลับที่เกี่ยวข้องกับลัทธิคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าในประวัติศาสตร์การทหารของไทยอีกด้วย ความสำเร็จในครั้งนี้ยังตอกย้ำคำขวัญของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ที่ว่าภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ อย่างแท้จริงหลังจากที่เวียงจันทน์กลับมาอยู่ในมือของนายพลภูมินอสวรรค์ แอดบอกเลยครับว่านี่ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของประวัติศาสตร์ลาวจริงๆ การที่กองกำลังกองและกับฝ่ายคอมมิวนิสต์ต้องถอยร่นกลับไปตั้งหลักที่ทุ่งไหหิน เป็นสัญญาณว่าเกมการเมืองและการทหารเริ่มเปลี่ยนหน้าตาแล้ว ตอนนั้นทุ่งไหหินก็ไม่ได้เป็นแค่ที่หลบภัย แต่กลายเป็นฐานที่มั่นใหญ่ของฝ่ายซ้าย ซึ่งได้รับการสนับสนุนแบบจัดหนักจากรัสเซียและจีน ทั้งอาวุธ ยุทโธปกรณ์ และการฝึกฝนแบบมืออาชีพ ทำให้สถานการณ์ในลาวร้อนแรงยิ่งขึ้นไปอีกทีนี้ ถ้าพูดถึงตำรวจพลร่มของเรา แอดว่าการยึดเวียงจันทน์คืนครั้งนี้งานไม่ใช่แค่ความสำเร็จธรรมดานะครับ แต่มันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงฝีมือ และความทุ่มเทของหน่วยรบไทยที่สามารถลุยในพื้นที่โหดๆ อย่างลาวได้แบบไม่มีข้อสงสัยเลย แต่เอาเข้าจริง ชัยชนะครั้งนี้ก็เหมือนจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในภูต่อมีภาค เพราะลาวยังต้องเจอกับแรงกดดันจากหลายด้านไปอีกยาว หลังจากนั้น ทุ่งไหหินกลายมาเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของลาวฝ่ายซ้าย ด้วยพื้นที่ที่เหมาะกับการตั้งรับและกระจายกำลังจากพันธมิตรคอมมิวนิสต์ ความขัดแย้งในลาวก็เลยไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศ แต่มันกลายเป็นสนามทดลองกำลังระหว่างสองขั้วมหาอำนาจโลก คือฝั่งคอมมิวนิสต์กับโลกเสรี นี่แหละครับที่ทำให้สงครามลาวมีผลกระทบลึกไปถึงการเมืองและสังคมของทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย การยึดเวียงจันทน์คืนในครั้งนั้น ก็เหมือนจุดประกายไฟให้กับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แอดว่ามันคือชัยชนะที่เราภาคภูมิใจ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเปิดประตูให้สงครามในลาวยาวนานขึ้น และกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เราเห็นถึงความซับซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้ รวมถึงความสำคัญของการวางยุทธศาสตร์ที่ต้องมองให้ไกลและรอบด้าน แอดคิดว่านี่คือบทเรียนที่เรายังหยิบมาใช้ได้ทุกวันนี้เลยบอก และนี่คือเรื่องราวของตำรวจพลร่ม PARU จากการก่อตั้งจนถึงปฏิบัติการแรกในสงครามลาวครับ แอดหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจบทบาทสำคัญของพวกเขามากขึ้น ว่าทำไมหน่วยนี้ถึงเป็นฟันเฟืองสำคัญในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความขัดแย้งแบบนั้น อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไทยมิธไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดตอนต่อไปในชุดสงครามลาวนี้ ตอนหน้าแอดอยากถามทุกคนว่า ระหว่างไปเจาะลึกเรื่องของชนเผ่าม้งที่อยู่แถวทุ่งไหหิน กับเรื่องการตั้ง บกสามสามสาม ซึ่งเป็นหน่วยทหารนิรนามของไทยที่เข้าไปช่วยรบในลาว ทุกคนอยากฟังเรื่องไหนมากกว่ากัน ลองคอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะครับ จะได้จัดให้ตามใจทุกคน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ตอบคำถามแอดในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ